สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อัปเดตครับ อัปเดต กะเลียงน้อย ไปถึงไหนแล้วนะครับ หลังจากที่บ่ได้ให้เบิ่งมาเป็นอาทิตย์หนึ่ง เนี่ยครับ อาทิตย์หนึ่ง สู้กับฝน หยับคานไปข้างหน้าเด้อพี่น้อง ขยับคานหน้าแล้ว ขยับตู้แล้วนะครับ ห้องขึ้นอีกสามนิ้วนะครับ ยกตู้ขึ้นอีกสามนิ้วครับ อันนี้เหลือแต่ยับปั๊มยับเครื่องครับ นี่กำลังสิ กำลังจะขยับ วันนี้น่าจะได้ขยับนะครับ ยับเข้าไปอีกประมาณ สามสิบกว่าเซนนะครับ ก็ เข้าถ่ายเครื่องสิมาอยู่นี่นะครับ จะมาอยู่ ตรงปลายสปอกเก็ตหลังนะครับ ขยับปั๊มเครื่องเสร็จก็ขึ้นโค้งเลยนะครับ ก็จะขึ้นโค้ง บ่มีเงินซื้อไม้ให้เขาครับ ปั้นเอาอย่างเดียว ตอนนี้ไล่เก็บกันนะครับ ไล่เสื่อมไล่เก็บกัน เฮ็ดไปเฮ็ดมาเหลืออีกเดือนกว่าๆนี่ โอ้ คือสิบ่ได้เซาเมื่อยดอกคือ ย้านแต่ สิวเสียด ฝาว่าวกับหัวนะครับ ยังไม่ได้ทำอยู่ อ่ะข้อยว่าคือสิบ่ฮอดค่ำดอกคือมื้อนี้ คือสิฮ้อนเอาคักแท้เป็นมืดๆมาล่ะ เลาะถิ่มเบิดแล้วครับนี่ เปลี่ยนใหม่หมดเลย กระเทินได้เฮ็ด กระเทินได้เฮ็ด เฮ็ดใหม่เบิดเลย ปีนี้คือสิบ่พอกำไรดอก แต่แน่แต่เฮ็ดแล้วมันบ่เน่านี่ล่ะ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนพี่น้อง นี่แหละ อาทิตย์หนึ่งได้ส่ำนี้แหละครับ เฮ็ดไปนำแหน่ ยกเครื่องมือหนีฝนไปนำแหน่ เฮ็ดงานหน้าร้านนำแหน่ เดี๋ยวยับเครื่องยับปั๊มแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ <coughs> พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ